ช่วงชื่อดีมีเฮ ชื่อดีมีเฮ
ในช่วงของชื่อดีมีเฮนะครับวันนี้เรามาต่อเนื่องนะครับ อีกหนึ่งท่าน หลังจากที่ได้มีโอกาสได้วิเคราะห์ในส่วนของชื่อคุณสิริพรภูมิขุนทดไป นะครับนั่นคือภรรยา จากจดหมายน้อยฉบับเดิมนะครับ วันนี้ก็วิเคราะห์ต่อ เกี่ยวกับเรื่องของชื่อคุณสามีคุณคงเดชป้านภูมิ นะครับที่ส่งเข้ามานะครับว่าอยากจะให้ดูให้หน่อย ว่าเป็นอย่างไรชื่อนี้ดีไหม นะครับจากชื่อที่ผมดูเนี่ยนะครับค่อนข้างในภาพรวมคือดี ชื่อนี้ค่อนข้างดีส่งเสริมดีนะครับเพราะอะไร เพราะว่าชื่อหลังจากที่เราถอดรหัสออกมาแล้วเนี่ยนะครับ คงเดชคอควายงองูคอควายกาลันใช่ไหมครับแล้วก็สระเอดอเด็กชอช้างถอดกำลังออกมาได้ที่ยี่สิบสี่ก็เป็นดาวคู่มิตรที่ดีส่งเสริมดี นะครับ เรียกได้ว่าไม่ค่อยที่จะมีเลขเสียในเรื่องราวของ การทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เหมือนกับว่า ไม่ค่อยลำบากมากนะครับคนที่ลำบากนี่กลับเป็นเมียนะครับที่ผมดูนะครับถ้าเปรียบเทียบกับครอบครัวนี้คือเมียเนี่ยเป็นผู้นำแหละ นะครับเมียเป็นผู้นำแต่ผัวเนี่ยก็คือเอ่อเขาเรียกว่า ไม่ค่อยเหนื่อยมากนะอืมจากชื่อที่ดูคือไม่ค่อยที่จะเหนื่อยมาก เห็นบอกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับผมก็มาดูในส่วนของตัว ฐานดวง นะฮะเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดี นะครับจากดวงนี้คือหมายความว่า จะไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะครับเพราะว่าอัตตะปุตตะ นะฮะ ตกมรณะ นั่นหมายความว่าการเริ่มต้นชีวิตคิดทำอะไรก็มักที่ไปตกที่ไกลใช้ชีวิตอยู่แดนไกลไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเขาเรียกว่าไปได้ดิบได้ดีอยู่ที่ที่อื่นนะครับ นี่คือ ดวงใดที่ตกมรณะนะครับ ดวงไหนที่ตกมรณงมรณะเนี่ยมักที่จะไปได้ดิบได้ดีหรือไปใช้ชีวิตอยู่ต่างถิ่นต่างแดนโดยส่วนมาก พอมาดูพยายะ นะครับพยายะมันกุมเกตอยู่ นะครับก็คือสองกุมเกต ก็แน่นอนแหละครับมันเหมือนกับว่า เป็นดวงที่เหมือน อรอดมาได้เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย นะครับในเรื่องของ พยายะเนี่ย เพราะอะไรครับ ต้องหมั่นทำบุญ นะฮะ เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ เพราะอย่าลืมนะครับถ้าเกตกุมพยายะ ถ้าพยายะกุมเกตอยู่ มันเหมือนกับว่าเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ค่อยเจอ เป็นโรคเจ้ากรรมนายเวรอะไรสักอย่างหนึ่ง นะฮะและโรคที่เป็นส่วนมากมักจะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกผู้ยงผู้หญิงนะแถวแถว บริเวณหน้าองค์หน้าอกเนี่ย นะ ค่อนข้างมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าป่วยง่าย ป่วยบ่อยเพราะอะไร ผมมาไล่ดูธาตุแล้วเนี่ยคุณคงเดชเป็นคนธาตุดิน แล้วบอกว่าขับรถสีดำ อืม มันก็แน่นอนแหละครับเพราะสีดำมันเป็นสีของธาตุไม้นะครับ ไม้มันดูดไม้มันดูดดิน นะครับไม้พิฆาตดิน เมื่อไม้พิฆาตดินแน่นอนแหละครับมันก็เหมือนกับว่าถูกไม้นี่กด นะครับถูกธาตุไม้นี่กดธาตุดิน มันก็เลยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเวลาที่ขับรถคันนี้นะครับ ทุกครั้งที่ขับรถคันนี้หรือขับบ่อยๆเนี่ย ปัญหาสุขภาพมันก็เหมือนกับว่า เหมือนโดนเลี้ยงไข้ นะก็จะมีปัญหาสุขภาพอยู่เนืองๆนะฮะนี่คือในเรื่องของสุขภาพแต่ในส่วนของชื่อเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีปัญหาอะไร นะครับเป็นเลขที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบพอสมควรมีสติปัญญาดีแตกฉานดีนะฮะเป็นคนที่มีเรียกองค์ความรู้ที่ดีเพราะว่าในความเป็นวันพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นนักปรัชญาอยู่แล้วเป็นนักที่จะแสวงหานะครับเป็นคนที่มีความรู้ที่ที่ดีเก่ง นะฮะพอมาดูในส่วนของตัวนามสกุล มันตกสองสอง อ่ะความเป็นสองสองนี่คืออะไร ก็เป็นจันทร์ล่ะครับ บางอย่างของการคิด บางอย่างของการทำอะไรบางอย่างมันก็อาจจะมีความดื้อเข้าไปด้วย นะครับ เพราะความเป็นเป็นพระคือเป็นพฤหัสเนี่ย มันมีความรู้ที่มีความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วคิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองรู้ เออพอมาเจอในส่วนตัวนามสกุลที่มีผลก็คือสองสองมันกลายเป็นความ เรียกว่าเสียเพราะอะไร เสียเพราะเชื่อมั่นในตัวเองแล้วกลับไปเชื่อคนอื่นเขาเรียกว่าทำให้กลายเป็นคนหูเบาไปโดยปริยาย นะฮะ ทำให้กลายเป็นคนหูเบามันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างที่ทำ มันถูกหลอกง่ายขึ้น นะฮะจากนามสกุลนี้นะครับ ชอบคิดชอบทำอะไรสร้างวิมานในอากาศนะฮะก็เรียกว่าอยากได้แต่ไม่อยากจะเหนื่อยมากนะครับไม่อยากจะลงมือทำมันกลายเป็น เป็นการคิดแบบ ไร้จุดหมายที่ชัดเจน นะครับคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นสิมันต้องเป็นอย่างนี้สินะครับเพราะได้กำลังในส่วนของตัวสองสอง ดังนั้นเวลาที่ได้เชื่อใครแล้วเนี่ยโอ้โหค่อนข้างที่จะถลำลึก นะครับแล้วก็ ก็เรียกว่าเชื่อจนหมดใจ มันก็เลยมีโอกาสที่จะโดนหลอกได้นะครับเพราะเวลาที่เชื่อแล้วเนี่ยนะครับมักที่จะโอ้โหเชื่อแบบสุดๆตัวเหมือนกัน และพอมารวมกันแล้วเนี่ยนะครับมันตกอยู่ที่สี่สิบหกก็ถือว่าเป็นเลขอีกเลขหนึ่งที่ค่อนข้างดีเพราะเป็นคู่ธาตุน้ำนะครับเป็นคู่ธาตุน้ำสี่กับหกเป็นคู่ธาตุน้ำแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกเรือเนี่ยนะครับทางเนี้ยสามีเนี่ยคือทำได้ แสดงว่าถ้าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรือคือต้องให้สามีเป็นคนทำนะครับ แล้วคุณสิริพรบอกว่าอยากจะมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะ เกี่ยวกับค้าขายของเก่าเนี่ยแหละ ควรมาทางเนี้ยเพราะคุณคือคนวันเสาร์ นะครับคุณเป็นคนธาตุไฟคุณจะไปทำเกี่ยวกับน้ำไม่ได้ จะไปเป็นไปเป็นตัวหลักตัวการในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับน้ำเนี่ยค่อนข้างยาก นะครับมันจะต้องให้เป็นดวงของคุณคงเดชเป็นคนที่จะต้องอยู่หน้าหรือต้องออกหน้าหรือบุกลักษณะแบบนี้ แล้วถามว่าดวงของคุณสิริพรมาทำเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับขายของเก่าเนี่ย มันจะเป็นอย่างไร นะฮะเดี๋ยวผมจะเช็คจากดวงให้อีกทีหนึ่ง ถ้าทำเกี่ยวขายของเก่าจะดีไหมนะครับ ผมก็ลืมถามว่าทำตรงไหนน่าจะบอกว่าด้านหน้า นะครับ มันเป็นความรู้สึกตอนนี้นะครับที่ผมเห็น คุณสิริพรกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะไอ้ธุรกิจเรือที่เราทำเนี่ย มันรู้สึกจะ ไม่แน่นอนแหละ นี่คือความรู้สึกนะที่คุณสิริพรกำลังคุยกับสามีอยู่ นะฮะแล้วก็อาจจะมีลูกๆเนี่ยฟัง กำลังปรึกษาว่าเฮ้ยเธอ ตอนเนี้ยไอ้เรือของเราเนี่ย มันเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ มีนะครับมีลักษณะอาการแบบนี้กำลังปรึกษากันเรื่องเนี้ยค่อนข้างเป็นจริงเป็นจังด้วยนะครับ นะครับในช่วงหนึ่งของชีวิต ที่คุณสิริพรได้ปรึกษากับคุณสามีว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับธุรกิจที่เรากำลังทำอยู่ เราลองปรึกษาใครสักคนหนึ่งไหม เนี่ยที่คุยกันนะครับ ลองปรึกษาใครสักคนหนึ่งไหมว่าเราควรจะทำอะไรดี สิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ย มันเป็นลักษณะคือว่า คุยกันเสร็จ แล้วก็ไปถามถามคนที่รู้ หรือไปปรึกษาใครสักคนหนึ่ง ว่า เราควรจะทำต่อดีไหมหรือเราควรจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรหรือในสิ่งที่ฉันกำลังคิดว่าค้าขายของเก่าเนี่ยมันจะดีไหม อย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าทำธุรกิจกับขายของเก่าใช่ครับ มันเป็นทางออกที่ดีและมันเป็นจุดเริ่มต้นที่กำลังส่งแสง สว่างมา เพราะมันได้รับการร่วมมือ นะฮะ ได้รับการร่วมมือจาก คนอื่น ค่อนข้างดี นะฮะ ถามว่าทำแล้วดีไหมดีเลยเราควบคุมได้เราบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีกว่าธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายที่บอกทำโรงทำเรืออะไรเนี่ยเรา control ได้เลย นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของค้าขายของเก่าแต่ต้องวางในจุดของฮวงจุ้ย นะฮะให้มันถูกทิศถูกทางถูกตำแหน่งถ้ายิ่งถูกดีแล้วก็มาทำเกี่ยวกับตัว ค้าขายตัวเนี้ย นะฮะของกงของเก่าเนี่ยผมบอกรุ่งเลยครับ มันถือว่าเป็นโฉลกเกี่ยวกับกับดวงเนี่ยเห็นไหม ได้รับการร่วมมือที่ดี นะจากดวงที่ผมกำลังเช็คดู แล้ว ชีวิตได้หลายอย่าง มันจะเริ่มที่จะ มีความสุขได้มากขึ้นกว่านี้ ครอบครัวก็จะแฮปปี้มากขึ้นกว่านี้มันเหมือนกับคนที่แต่งงานกันใหม่ๆมันเหมือนกับชีวิตมันกำลังสดใสอ่ะมันมองเห็นอะไรหลายอย่างที่แฮปปี้ค่อนข้างมากยิ่งขึ้น ดีครับ ผมบอกเลยว่า ถ้ามาจับธุรกิจตรงนี้ค่อนข้าง ไปได้สวยมากๆนะฮะไปได้สวยมากๆแต่ในช่วงที่กำลังทำ แรกๆนะฮะเราก็ต้องเน้นในเรื่องราวการประชาสัมพันธ์โฆษณาเข้ามาเสริมด้วย มันจะช่วยทำให้คนรู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะในส่วนของการประชาสัมพันธ์ในพื้นทงพื้นที่อะไรต่างๆที่เราจะทำดังนั้นต้องวางแผนให้ดี นะฮะ ถือว่าโอเคไปได้ค่อนข้างสวย อาจจะมีบ้างนะครับในมุมมองที่เรากำลังพูดเนี่ยเกี่ยวกับว่าจะค้าขายของของเก่าอาจจะมีบ้างที่มีใครยังไม่เห็นด้วยอยู่ แต่ไม่ต้องไปตกใจ มันใช่แล้วล่ะครับในส่วนของตัวค้าขายของเก่า นะโอเคครับเวลาพอสมควร สำหรับคุณคงเดชนะฮะเหตุผลที่ผมวกเข้ามาในเรื่องนี้เนี่ยเพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าดูดูดูจากชื่อโดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันมันไม่มีอะไรที่ที่น่าห่วงนะครับสำหรับในส่วนของชื่อคุณคงเดช แต่มันก็จะมีในส่วนของตัวกากินีนั่นแหละ นะฮะ มีเฉพาะในส่วนของตัวกาลาตัวกากินีที่มันเป็นตัวดอนเด็กอยู่นะครับที่เข้ามาอาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพ นะครับอยู่เนืองๆถามว่าเป็นไปได้ควรจะเปลี่ยนไหมก็ควรจะเปลี่ยน แต่ถ้าไม่ได้ติดใจอะไรมากมาย ผมแนะนำให้เปลี่ยนไปถึงนามสกุลเลยก็ได้ นะครับเพราะถ้าคิดจะเปลี่ยนทั้งทีต้องเปลี่ยนให้มันดี และต้องเปลี่ยนให้มันรวย อย่าคิดแค่ว่าเปลี่ยนเพื่อให้มันบรรเทา เปลี่ยนทั้งทีเปลี่ยนให้ดีเปลี่ยนให้รวย นะครับเหตุผลที่คุณ คงเดชมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพก็มาจากการที่ขับรถสีดำนี่แหละเพราะมันเป็นสีที่ พิฆาตเราอยู่นะครับมันไม่ใช่การลดทอนหรือกดทอนนะมันคือสีที่พิฆาตในส่วนของดวงคุณเลย นะฮะดังนั้นฝากไว้นี่คือในช่วงของ ชื่อดีมีเฮครับ
ช่วงชื่อดีมีเฮ ชื่อดีมีเฮ